สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เข้าอีกแล้วนะครับสองงวดติดๆเลยนะครับสลับในสูตรนี้สูตรสองสองนะครับเนาะอ่ะก็มาตามกันต่อนะครับสลับในสูตรสองตัวนะครับเนาะอ่ะวันศุกร์ถูกหวยลาวถูกหวยไทยนะครับเนาะอ่ะหวยรัฐบาลก็สรุปหวยให้ไปในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะหวยไทยเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะอ่ะมาดูในสามสูตรนะครับสอง หนึ่ง สอง สองแล้วก็จะเป็นในที่ในสูตร A บวกนะครับสูตร A บวกสูตรนี้นี่เนาะเฉียดอีกแล้วเนาะครั้งก่อนสอง เก้าออกมาสอง แปดล่าสุดนี่หนึ่ง เจ็ดออกมาสอง เจ็ดนี่นะฮะแต่สอง แปดนี่ออกมาอีกแล้วนะครับเนาะสองออกเลขเดิมสองงวดติดๆเลยนะครับอ่ะนะฮะก็ผลในงวดที่แล้วเนาะก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง แปด เจ็ด สองอืมนะฮะก็สอง แปด สอง เจ็ดเนาะ อ่ะมาดูในทั้งสองสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะสอง หนึ่ง สอง สอง นั่นแหละงวดที่แล้วมันชนกันในที่ในศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยนะก็มาสองนะถ้ามันชนกันสามตัวเด่นเนี้ย มันมีโอกาสที่จะมาเยอะเลยนะครับสลับในที่ในเลขเด่นเนาะ หกตัวนะฮะในงวดที่แล้วก็ออกไปที่ในห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง อืมสูตรนี้เข้าสองงวดด้วยนะ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สองนะ มันก็ออกมาสองงวดมันเคยออกมาสามงวดติดๆอยู่นะนะครับเนาะเลขเดิมหวยลาวเนี่ยนะครับอืมไม่แน่นะวันจันทร์วันจันทร์ก็สอง แปดวันพุธก็สอง แปดวันศุกร์ก็อาจจะสอง แปดก็ได้นะ แต่ไม่แน่มันอาจจะไปออกหวยไทยก็ได้นะสอง แปดนี่นะฮะ มาดูนะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งกันก่อนเลยนะครับเนาะ สูตรสอง หนึ่งเราก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะฮะ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สองนะสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะใช้มาหลายงวดมากๆนะครับหาในหลักสิบแล้วก็จะนำในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคูณที่เก้า แล้วก็หลักสิบคูณสองแล้วก็หน่วยก็จะคูณสอง หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ สอง สองเป็นสี่ จับบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสาม สามบวกกันกับสี่เป็นเจ็ด เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปดนะฮะในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าตัวเดียวนะเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า นำห้าตัวนี้นะไปเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มลดมาสองแต้มเป็นสี่และเก้า สาม สูตรสอง หนึ่งนะฮะล่าสุดก็จะได้นะครับในหลักสิบเป็นเจ็ดกับแปดหลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก อืมนะฮะในสูตรนี้นี่ ถึงตัวเจาะไม่มานี่หลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะ ในครั้งก่อนห้า มาสองเนี่ย อ่า วันนี้ไม่มานะเนี่ย หลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่นนะฮะ เราดูว่าสูตรสอง สองนี่มันจะ มีเด่นในนี้ไหมนะครับถ้ามีก็อ่ะเน้นได้เลยนะครับ สูตรสอง สองนะครับเนาะอ่ะผลในงวดที่แล้ว ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง หรือใครอยากได้ในสูตรใหม่นะฮะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ สูตรเดิมก็โอเคอยู่เนาะเออนะครับมันก็จะมีสลับเข้าบ้างนะเข้าบ้างหลุดบ้างในสูตรหวยนะครับหาในหลักสิบในสูตรสอง สองก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดหลักหมื่นคูณเก้านะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสาม แปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า สาม สองเป็นหก เก้าบวกกันกับหกเป็นสิบห้านะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหก ส่วนในที่ในหลักหน่วยแล้วก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยสาม หลักพันคูณด้วยเจ็ดนะฮะหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่แปด สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ แปด สองเป็นสิบหกจับบวกกันนะครับสี่บวกกันกับหกก็จะเป็นศูนย์นะก็จะเหลือห้า ลดแต้มนะครับห้า สี่ สาม สองอ่านะ ชนกันนะฮะชนกันก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะมานะครับแต่มันก็ชนหลายตัวเลยก็ชนสี่ตัวก็มานะครับเนาะ หลักสิบเป็นห้ากับหกหลักหน่วยเป็นห้า สี่ สาม สองนะครับ ก็ หลักหน่วยชนกันในที่ในสาม สอง สาม สี่ ห้านะ อ๋ออันนี้หกนะ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าอ่ะก็แสดงว่าเน้นสาม สี่ ห้านะครับงวดที่แล้วก็ชนสามตัวรอบนี้ก็ชนสาม สามตัวเหมือนกันก็ก็มันน่าจะมีสักสูตรนะที่เข้านะในงวดที่แล้ว แปด เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าโอเคใช่นะครับต้องมีสักสูตรที่เข้านะครับเหมือนคล้ายๆกันกับในงวดที่แล้วเลยนะครับเนาะ หลักหน่วยชนกันสามตัว ก็นะฮะสลับในจับคู่นะก็จะเป็นนะครับในที่สูตรสอง หนึ่ง เป็นในเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แล้วก็แปด หกนะครับส่วนในสูตรนะฮะสูตรสอง สองนะครับก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า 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 สี่ ห้า สามแล้วก็ห้า สอง หก ห้า หก สี่ หก สาม แล้วก็หก สองนะครับ อ่ะสำหรับในทั้งสองสูตรนะครับผมเชื่อว่ามันต้องมีสักสูตรแหละที่เข้านะครับเนาะหรือจะเป็นในสูตรนี้นะครับที่มาสามงวดนะครับติดๆนะ อืมมาล่างทั้งนั้นเลยเนาะสูตรสอง สองนะครับเนี่ย หรือจะเน้นเอาในสูตรนี้นะครับหรือมันจะมาสลับมาออกในสูตรนี้นะฮะเนาะอาจจะเป็นในสูตรไหนนะครับแล้วก็นำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตร A บวกนะฮะสูตรนี้ก็ไม่เข้าก็ถือว่าก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะสามตัวมาหนึ่งตัวในตรงนี้นะครับมาเจ็ดนะในงวดที่แล้วนะครับก็ใกล้เคียงอยู่แล้วนะเฉียดอีกแล้วนะในสูตรนี้ อ่ะมาดูนะฮะล่าสุดสำหรับในสูตร A บวกสูตรนี้นะฮะอ่าถ้ามันได้เข้านี่เข้าต่อเนื่องเนาะนะฮะ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สอง แปด ก็หวยไทยสรุปให้แล้วเนาะอ่าก็ไปดูกันได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปแล้วกันนะครับส่วนหาในที่ในหลักสิบก็จะนำนะครับในที่หลักพันคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักร้อยคูณห้ากับเก้าหลักสิบคูณสามกับห้า หลักหน่วยก็จะคูณด้วยสาม นะครับห้า สองเป็นสิบนะครับแปด ห้า แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับสาม สองเป็นหก จะบวกกันนะฮะก็จะเป็นในที่ในสองบวกกันกับหนึ่งเป็นสาม สามบวกกันกับห้าเป็นแปด แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ เป็นสี่นะส่วนบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นในที่ในห้า ในหลักสิบ สี่กับห้านะครับสลับในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยก็นำในหลักพันคูณห้าหลักร้อยคูณ เก้ากับห้าหลักสิบคูณห้าหลักหน่วยคูณสอง สอง ห้าเป็นสิบเก้า สองเป็น อ่าเก้า แปดนะเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง เป็นศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สองเป็นสี่ จะบวกกันสองบวกกันกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ดนะสูตรบอกเพิ่มแต้ม อ่า ศูนย์นะเพิ่มไปก็ต้องเป็นสองสิเออนะศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะแต่ที่แน่ๆนี่เน้นศูนย์ หนึ่ง สองแล้วกัน นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในสี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งแล้วก็ ห้า สองนะครับสลับในสูตรนี้สูตร A บวก ล่าสุดนะฮะสลับในงวดแรกอ่านะครับงวดแรกของเดือนนะครับเนาะงวดแรกของเดือนสิงหานะครับเนาะอ่าวันที่หนึ่งเลยนะในสูตรนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆนั่นแหละเน้นหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สองนะงวดที่แล้วตัวเจาะไม่มานี่ก็หลักหน่วยเนี่ยเข้าดีนะฮะเข้าบ่อยนะครับเนาะอ่ะก็สำหรับในสูตร A บวกนะก็ขอให้โชคดีถูกกันแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นสูตร A บวกนะครับหรือสูตรสอง หนึ่งหรือสูตรสอง สองนะครับส่วนในสูตรสามตัวนี่ก็เนาะอืมก็เกือบเข้าสามตัวเนาะมีตัดเข้าสอง สองสูตรเลยนะนี่ตัดสอง เจ็ดนี่ตัดสอง แปดเนาะ อืมเสียดายนะนี่เกือบเกือบเข้าสามตัวเนาะนี่อันนี้ก็ตัดเข้าเหมือนกันนะสองเจ็ดสองแปด อืมตัดเข้าสองสูตรเลยนะฮะก็รอติดตามนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรสามตัวนะครับก็ถือว่าตัดเข้าสองตัวนี่ก็ก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้นะครับเนาะอ่ะก็รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ